นี่เราจะมาเป็นกษัตริย์เพื่อขึ้นครองราชย์ แต่ว่านะเราจะต้องฆ่าคนเก่าให้ได้ก่อน โดยการเอามีด อืมยังยังใจเย็นใจเย็นใจเย็น เสาะแซะเสาะแซะเฮ้ยจะ โอ้โหแค่ยกหัว สับให้โดนสับให้โดนแล้วก็บอกบอกละ ใจเย็นนะหนุ่ม สับให้โดนแล้วก็บอกลาโลกไปซะคนเก่าอะ คนใหม่จะมาแทน อย่าเงยหน้าดิตกใจหมดแค่เงยหน้าแค่เงยหน้า ถ้าตาขยับมาแล้วเราก็จะเสียบได้แค่เงยหน้าแค่เงยหน้าแค่เงยหน้าเรียบร้อย ขอเป็นแทนแล้วกันนะมาครับรอบนี้เรามาเป็นกษัตริย์ที่ผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> ลงนรกไปซะเอ๊ะใครอะ เฮ้ยผีเหรอฮะ ใครวะ ใครอะ อันนี้น่าจะเป็นคนใช้ อุ้ยโอ้โห มีด เกือบเข้าคอแล้วไหมล่ะ อืม ฟาริเยฟเซฟฟอโซ มา มายายาฟาริเยฟเซฟฟอโซ จะ จะจะจะแทงเราเหรอ เกือบแล้ว นี่นะเป็นทุกคน เฮ้ย คือเกือบ ถ้าผมไม่มองไปผมเจ็บนะเนี่ย one two เจ้ากดไม่ทันอุ้ยกดไม่ทัน อุ้ยฟาริเยเซฟฟาโซเอาเอาซะแล้วหนวดทองโอ้ยเสียบเสียบไส้ลากงอกเลย มาแล้ววิญญาณมาแก้แค้นพี่น้องท้องเดียวกัน ฟาริเยฟเซฟฟาโซ อยู่ได้แป๊บเดียวเองแล้วคืนเอาคืนขอคืนแล้วกันผมอยากเป็นกษัตริย์ใหม่นะ ฟาริเยฟเซฟฟาโซตายไปซะมีกางเกงในสีเหลืองด้วยอะ เอ้า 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 เอ้าฟาริโยกฟาริโยกน้องฟาริเยฟนี่เอาเอาเวรกรรมคือมันวิ่งผ่านก็ไม่ได้เหรอฟาริโยกเอาไปเลย ฟาริโยกลองฟาริเยฟนายสมสมเฮ้ย เกือบตาบอด อีกนิดเดียวฟาริโยก เอ้ย อืมฟาริโยกโซฟาซิโป้ พูดไปก่อนพูดไปก่อนจำชื่อไม่ได้ โดนแน่โดนแน่รอบนี้โดนแน่โดนแน่ฟาริโยกโยกไปดี กษัตริย์จิรนนท์ขึ้นมาแทนละ <laughs> โอ้ย เอ้ยไอตัวนี้มัน ไอตัวนี้มันน่าคุ้นๆนะ ไอ้อะไรวะทำไมวะ ทำไมวะ มันจะเรียบร้อยครับแหมจะมาเล่นเชิงเหรอ ลงไปช้า อุ้ยใครอะ นี่น่าจะเป็น แหม แน่นอนชัวร์เลยตือโป้ยไก่โดนไปซะหงอคงหงอคงหงอคงเหรอหงอคงจะเอามาดีไปกับสวยเจ๋งเลย ไปสองคู่นี่เรียบร้อยแล้วเสร็จกูแล้วเฮ้ยฟาริเยฟกลับมาจากความตาย ถ้าผมโดนมีดผมจะเป็นยังไงวะทุกคนเอา เอาก็โดนตายเหมือนกันเหรอ ฟาริเยฟคือไม่ต้องเสียบแล้วมาฟาริเยฟเจอกันใหม่ดิ ตึงตึงจะจะตาดีนะตาดีนะฟาริเยฟ เฮ้ยมันใกล้จะถึงแล้วป่ะ อย่านะ เอ้ยโอ้เกือบหมูนิดเดียว คือมันต้องมันต้องฆ่าก่อนที่จะถึงปลานพิธีแล้วทุกคนไม่งั้นผมจะโดนสาปเป็นผีสิงไปเลยถ้าไม่งั้นผมก็ต้องเป็นราชาให้ได้นะคือตอนนี้เรากำลังเดินไปลานพิธีจากท้องพระโรงถึงท้องพระร่วง มาดีฟาริเยฟ อันนี้คนใช้ อ่าแวมไพร์เหรอจะมาเล่นเราเหรอฮะลงไปเฮ้ยทำไมตายแบบ อันนี้ใครวะเนี่ยมองไม่ได้มองได้ไหมเฮ้ยไอ้ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ตัวตัวนี้มันไร้กาดไร้กาด อืม ซิปาโซปริงเออเออหายใจแทบวายนะอ่า มาแล้วคู่ปรับกู เอ้ยฟาริเยฟเซฟฟาซิโป ฟาริเยฟยิ้มฟันขาวเลยนะเฮ้ย ใครวะเนี่ย ลุงสมชายลุงสมชายอย่ามาทำแบบนี้ดิ เออลุงสมอ้าวตือโป้ยไก่สวยเจ๋งแล้วก็หงอคงกลับมาอีกแล้ว โดนไปก่อนหนึ่งคนโดนไปก่อนหนึ่งอุ้ย อุ๊บอุ๊บเฮ้ยผมใกล้จะถึงแล้วนะลานลานปราพิธีปะ จึ๊บไปคู่เลยไปไปคู่เลยไปเฮ้ยยังเหลือคนนึง เนียนนะเนียนนะเฮ้ยตอนนี้มันมีสามคนว่ะ มันจะเอาซ่อมแหมสวยเจ๋ง รอก่อนรอก่อนนี่เฮ้ย เรียบร้อยครับโซยเจ๋งโดนผมโซยไปไก่เด้ โดนผมโซยก่อนเลยเฮ้ยไอ้นี่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อืมฟาดิเยฟเซฟฟาโซเฟีย เฮ้ย เฮ้ยผมจะแก่ตายแล้วทุกคน ไม่ได้เหรอ เฮ้ยแต่ผมใกล้จะออกไปแล้วนะ หรือว่าไงอะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ เอ้า ทำไมอะ แก่ตายเหรอหัวใจวายหรืออะไรหัวใจวายกล้าเยอะเกินไปอะเราอืมฟาดิเยฟเซฟฟาโซเฟีย อย่าลืมตาก็พอ เร็วนะเร็วนะเสียบเขาให้ เออผมกลับมาจากความตายครับผมคือซาตาน ตือโป้ยไก่กันมาอีกแล้วครับท่าน อันแน่โดนไปก่อนเลยตือโป้ยไก่ เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะจบวะเนี่ยศพมันจะเต็มแล้วนะเนี่ย ยกคู่ยกเอ้ยยกคู่เลยเรียบร้อยไปคู่เลยไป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  ไอคนนี้ท่าตายมันสวยเด็ด อันนี้คือเอ้ยเอา โอ้ย โอ้ย อ๋อก็คือเมื่อกี้มองไม่ได้อะวิญวิญญาณ วิญญาณคนเก่าเหรอเครียดแค้นนักแล เรียบร้อยครับตือป้อยไก่โดนไปหนึ่งดอก เออเออโดนเตะคู่ไปด้วย เฮ้ย ได้ไหมได้ไหมวะ ได้ไหมวะ ชกให้ไม่เอ้ย เอาเอาโคไปเอาเอาเกิดอะไรขึ้น ฮะ ฮะ อะไรอ่ะ ข้าเมืองปฏิวัติเหรอ เฮ้ยพวกตือป้อยไก่มาลุม น่าจะมีวิธีอื่นที่ไม่ใช่การปฏิวัติแน่ๆมองไปข้างบนไม่เป็นไร มองไปข้างบน อย่าหันกากลับมาแล้วก็โดนเสียบซะตายซะ ตายแบบไม่ต้องผุดต้องเกิดราชามาแทน ไปดิโดนก่อนฟาริโยก็ต้องแบบต้องแบบให้มันง้างเต็มมือก่อนนะถึงจะเปิดได้ เฮ้ยไอตัวนี้ไอไม่เอาไม่เอาตัวนี้ไม่เอา เดี๋ยวมันไม่เล่นเดี๋ยวมันไม่เล่นเฮ้ยไอคนนี้คนนี้คนนี้ผมจะปล่อยดีไหมเราอาจจะแบบไม่ต้องจับไหม ใครวะ ตัวใหม่ตัวใหม่ ใครวะ กอดอ่ะ ฮะ เอ้า อะไรวะ What ลูกกอก ลูกกอกกินของเล่นเขาไปแล้วเว้ย จบมาหลายแบบเหรอได้ดี จบหลายแบบมีหลายแบบให้จบ อ่ะชิบหายเอ้ยโอ้โหนิดเดียว นี้น่าจะต้อง เนียนๆแล้วทุกคนเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเอาเฮ้ยทำไมไม่จามวะ ถ้าโอกาสเนียนๆทุกคนครับเพราะว่า เราจะอาจจะต้องแบบ ไอไอเฉยๆ เอ้ยใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่ม รอบนี้มีไอด้วยนะ อย่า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 แม้แต่คิดตาตาไม่ดีอย่ามามองทางอื่น อันแน่ เฮ้ยเฮ้ยไอไอไอชื่ออะไรวะเนี่ยคุณลืมไปแล้วเนี่ย โซเฟียตี้โซเฟียตี้โดนไปก่อนเลยจมูกยาวนักแล นี่จมูกยาวเหรอ โอ้ยอันนี้ไม่ต้องมองอันนี้ห้ามมองถ้ามองปุ๊บหัวใจลดหัวใจจะเฮ้ยอันนี้มองเลยมองเลยมองเลยแม่ นี่คือใคร คนนี้ยังไม่เคยโดนไหม โดนไปก่อนไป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 เฮ้ยหรือว่าหรือว่าลองดูไหมผมยังไม่เคยโดนคนนี้เลย อาจจะต้อง คนนี้ลองแล้ว ตึงตึงดึงนี่ต้องง้างเยอะต้องง้างเยอะ ง้าง โอ้โหเกือบแล้วถ้าไม่หันไปนี่ตายเลยนะ อีกนิดนึงอีกนิดนึงเอ้าเฮ้ยโอ้โหเสียบโคตรแรง คู่ปรับเก่าแล้วเนี่ยคนนี้มันเอาตลอดเลย เอาคืนมาเอาคืนมา เอาคืน ไปเป็นแป๊บเดียวแหละเออเฮ้ยมันเปลี่ยนหมวกไปด้วยนะเนี่ย อันนี้คือคนเก่าป่ะชุดมันก็แค่ของนอกเอ้ยเอาลองดูได้ไหมผมอยากรู้ว่าคนนี้มันจะเป็นยังไง เรายังไม่เคยลองนะ ถ้าเขาเฉาะเราอะ เฉาะเราด้วยเลยวะ เจาะ ฮะ เอาแค่สะกิดอ๋อแค่สะกิด แล้วไงอะ ฮะ ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเลือด เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนเลือดมันหายหมดเลยปะ อย่าใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันไม่มีเลือดแสดงว่าเราจะไม่ตายเหรอ หรือว่ายังไงวะทุกคน ไม่แน่ ฮับ ฮับ อย่านะผมผมไม่กลัวหรอกเฮ้ยจะเรียบร้อยโดนไปก่อนเลยโซเฟียตี้ ชื่ออะไรวะเนี่ยผมลืมไปละ เฮ้ยคนนี้คนนี้ คนนี้ไม่เคยลองเนี่ย เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอยากรู้ว่าถ้าผมเดินไปสุดแล้วอ่ะมันจะได้ขึ้นครองราชย์หรือเปล่าไงเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีวันแก่เลยนะ ยังไม่ง้างนะทุกคนยังไม่ง้าง ยังไม่ง้างแล้วยังไม่ตายด้วยเฮ้ยออกแล้วออกไปแล้วยังไงยังไงครับเนี่ย ไปไหนอะ หอ หอ อะไรอะ ฮะ โคตร dark กลายเป็นกษัตริย์หัวดาบพิษแล้วเนี่ยซาตานลงเลยซาตานลงเลยเดี๋ยวก่อนนะผมขอไอ้นี่ก่อนได้ไหมผมอยากรู้ว่าแต่ละคนถ้ามันเป็นกษัตริย์มันจะเป็นยัง ใจเย็นใจเย็นพระหนุ่มใจเย็นพระหนุ่มแต่ละคนมันจะเป็นกษัตริย์มันจะเป็นยังไงอะถ้าผมไม่กดอะไรเลยได้ไหมให้เขาเดินไปจนสุดได้ปะ เฉาะไปก่อนแล้วกัน ไม่ใช่ไอคนนี้ไอคนนี้ ไอคนนี้อย่าเพิ่งนะเดี๋ยวขอลองตัวตลกก่อนอยากรู้เหมือนกันว่าตัวตลกมันจะใช้ได้อะไรหรือเปล่า เอ้ยยังยังยัง ข้างบนมันก็จะมี อย่าอย่าแม้แต่คิดอย่าแม้แต่คิดเริ่มแก่แล้วผม เอ้ยคนนี้ดี เนี่ยเดี๋ยวดูนะทุกคน เดี๋ยวผมได้กินปุ๊บ เลือดผมจะเต็ม เอ้า เอาทำไมลบ What เอ๊ะ แล้ว อะไรอ่ะทำไมอ่ะ คุณชอบหนุ่มๆเหรอ คุณอาจจะชอบหนุ่มๆใช่ไหมล่ะ โดนไปก่อนดี เอ้ย เนี่ย ไอ้รอบนี้มันจะให้กินป่ะวะเนี่ยกูเริ่มระแวงว่ะใช่ป่ะวะ เราไม่รู้นะทุกคน อาจจะไม่แน่เดี๋ยวลองดูดิได้ยาแหละยาอะไรวะ เอ้ยของนี้ของดีไอ้เลือดหมดแล้วเห็นป่ะคนดูดิ นี่ไง คนนี้ไม่เอาไป ตายซะดูแล้วเห็นแล้วรอบนี้เห็นแล้วรอบต่อไปแล้วรอบต่อไปนี่นี่นี่คนนี้คนนี้ผมรอเลย ตัวตลกถ้าเกิดเขาฆ่าผมขึ้นมาเขาจะเป็นยังไงวะ อ่ะโหเสียบแล้ว ฮะ What เอ้า กูกำลังขี้อยู่ก็อะไรวะน่ะแล้วดูโถส้วมสมัยก่อนดิส้วมซึมเลยอะ จะเล่นเรา เฮ้ยชิบหายละชิบหายละ โอ้โห ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Jiranon ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงไปตามเวลาคลิปนี้เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ มันน่าจะมีอีกแหละไม่รู้เหมือนกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม หัว